สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าวันนี้จอมพาคุณลูกค้าเข้ามาดูที่ดินแปลงใหม่เฟสใหม่ของเราค่ะคุณลูกค้านะคะ ที่ดินแปลงใหม่ของเราที่คลอง ยี่สิบสอง องครักษ์บางสมบูรณ์บางลูกเสือค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะ ที่ดินแปลงนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าเป็นที่ดินแนวสวนเกษตรและการอยู่อาศัย แต่ว่าดีงามและสะดวกตรงที่ว่าที่ดินหน้าแปลงชิดติดถนนลาดยางหรือว่าทางหลวงแผ่นดินนะคะคุณลูกค้า ส่วนหลังแปลงก็ชิดติดคลองส่งน้ำมีลำรางคูคลองส่งน้ำเพื่อการเกษตรตลอดทั้งปีค่ะคุณลูกค้าเนาะต้องเรียกว่าดีงามมากค่ะคุณลูกค้า ชุดนี้เป็นชุดใหม่ของเราที่เราจะเปิดให้คุณลูกค้าจับจองเป็นเจ้าของก่อนปีใหม่นี้แน่นอนค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะ ที่ดินแปลงนี้คุณลูกค้าก็เหมือนเดิมเนาะสดได้ผ่อนได้ค่ะคุณลูกค้า ราคาต่อตารางวาต้องเรียกว่าเราขายถูกมากค่ะคุณลูกค้านะคะ ที่ดินหน้าแปลงติดทางหลวงแผ่นดินแห่งนี้แบบนี้นะคะ คุณลูกค้า เราขายต่อตารางวาเนาะไม่ถึง สามพัน บาท และคุณลูกค้าก็ยังสดได้ผ่อนได้เหมือนเดิมค่ะคุณลูกค้า ใกล้ปีใหม่แล้วคุณลูกค้าท่านไหนที่มีโบนัสออกเนาะ เอาโบนัสมาซื้อเป็นที่ดินเป็นทรัพย์สินเป็นมรดกให้กับตัวเอง หรือเป็นมรดกให้กับครอบครัวจะดีงามมากค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะ ที่ตรงนี้เป็นที่ดินแนวสวนเกษตร คุณลูกค้าท่านไหนที่หาที่ดินเพื่อการอยู่อาศัยในยามเกษียณ หรือว่าซื้อที่ดินเพื่อทำเป็นบ้านสวนการเกษตรนะคะ แนะนำที่แปลงนี้ค่ะคุณลูกค้านะคะ หลังแปลงมีลำรางคูคลองส่งน้ำนะคะ คุณลูกค้าสามารถทำการเพาะปลูก แล้วก็มีน้ำใช้เพื่อการเกษตรตลอดทั้งปีนะคะ คุณลูกค้ารอติดตามเนาะเราจะเปิดให้คุณลูกค้าจับจองก่อนปีใหม่นี้ค่ะนะคะและจอมบ้านสบายใจ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า ขอบคุณมากค่ะคุณลูกค้าที่รักค่ะ